ฉันนางบุญถมยางสานายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทรทองอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว ค่ะเริ่มแรกเลยเป็นตำบลนำร่องของอำเภอนะคะก็จัดการเรื่องขยะก็จะเป็นพวกคัดแยกจากชุมชนนะคะจากครัวเรือนอันไหนขายได้อันไหนทำปุ๋ยได้เราก็จะไปให้ความรู้กับครอบครัวครัวเรือนนะคะก็มีการอบรมก็จะเป็นขยะเปียกก็จะทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะส่วนขยะพวกพลาสติกก็จะแยกออกเป็นขยะที่ขายได้แล้วก็จะเป็นขยะสารพิษก็คือจะเป็นพวกหลอดไฟพวกขวดน้ำยาที่เป็นสารพิษพวกต่างๆยาฆ่าแมลงพวกนี้ก็จะแยกออกแล้วก็เป็นทางอบตนะคะเป็นผู้ ไปรับ จัดเก็บแล้วก็ส่งให้กับโอเวฟอีกทีหนึ่งนะคะอันทำเริ่มแรกเลยคือที่หมู่ที่หกนะคะ ตอนนี้ก็ขยายออกเป็นแปดหมู่บ้านทั้งหมดแล้ว
อยากจะให้พี่อ้อเล่าว่ามีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนการคัดแยกขยะในตำบลไทรทองอย่างไรบ้างคะ
ก็ได้ทำการขับเคลื่อนในชุมชนนะคะ คือได้รับการสนับสนุนจากอบตนะคะ อบตไทรทองได้จัดทำตะแกรงคัดแยกขยะให้กับหมู่บ้านนะคะ ให้ให้แต่ละหมู่นะคะ เพื่อคัดแยกขยะสี่ประเภทนะคะ ได้แก่มีขยะพลาสติก ขยะทั่วไป ขยะ ขวดแก้ว
อันตราย
และขยะอันตรายนะคะ
อ่า อ๋อ
มีทั้งหมดสี่ประเภท และก็มีการคัดแยกขยะภายในครัวเรือนด้วยนะคะ
อ๋อ
ขยะภายในครัวเรือนก็จะคัดแยกเป็นพวกเศษผักผลไม้พวกเนี้ยไปทำปุ๋ยหมัก
อ๋อ
มาช่วงปีปีหกสามนะคะช่วงปีหกสามแล้วก็จะมีเรื่องโควิดพอมีมาเรื่องโควิดปุ๊บแล้วก็หมู่ที่หกนี่ก็จะทำเป็น พืชผักสวนครัวที่ทำเป็นกระถางนะคะอันนี้ก็คือนำร่องหมู่แรกของของตำบลแล้วก็ต่อมาเราก็ทำทั้งแปดหมู่บ้านแล้วก็มีทั้งเรื่องสารพิษที่อยู่ในผักแล้วก็ในอบตของเราเองเราก็จะทำเป็นพืชผักสวนครัวที่เราเก็บกินข้างรั้วได้ก็ก็มีอยู่ด้านหลังนะคะ อยู่โรงเรียนของโรงเรียนนี้จะจะมี ปลูกผักไว้เพื่อทำอาหารกลางวันนะคะก็เลี้ยงไก่ไข่นะคะก็ก็ไว้เพื่อทำอาหารกลางวันให้กับเด็กๆนะคะเพื่อที่จะลดต้นทุนส่วนมากแล้วผักผักที่บางบางตัวที่ไม่ไม่จำเป็นเราจะไม่ได้ซื้อเลยนะคะ
ผมก็จะลงหมากไว้ด้วย ข้อดีของหมากคือดีเยอะครับ โดยเฉลี่ยหมากนี่อนาคตจะดีหน่อย คือเขาไม่ได้ปลูกเพื่อกิน เป็นอุตสาหกรรมหมากพวกสี สีย้อมผ้าย้อมเสื้อ
อืม
พวกสีกระป๋อง สีทาบ้าน สีเชื้อราใช่หมดเลย
อืม
น้ำหมักตัวเนี้ยเอ่อไอ้ที่มันอยู่ตามโคนต้นไม้เนี่ยคือ มันจะย่อยพวกเศษซากพืชซากสัตว์คือเศษวัสดุที่ที่อย่างนี้ครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ที่มันแห้งที่มันอย่างเงี้ย หมักกับกากน้ำตาล เอาเอาเชื้อจุลินทรีย์จุลินทรีย์นะมันจะหมัก อ่าถ้าเราหมักเพื่อฉีดเพื่อย่อยย่อยอย่างเงี้ยอย่างกองเนี้ยต้องหมักตัวนี้เจ็ดวันอันนี้พวกนี้พวกนี้ มันมันเป็นอินทรีย์คือกากน้ำตาลเนาะกับจุลินทรีย์เพื่อเพื่อเขาเรียกว่าดองเชื้อให้ให้เชื้อมันเดิน ตัวเนี้ยให้เชื้อมันเดิน ฉีดตามโคนต้นเงี้ยได้หมดเลยยอดมันจะย่อยให้ย่อยเร็ว
ก็ผมนายวัฒนาโพทองนะครับกำนันตำบลไทรทองอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วก็ในส่วนของโนนสมบูรณ์ในพื้นที่ของหมู่บ้านนะครับส่วนมากก็จะเป็นการปลูกผัก สวนครัวนะครับทุกแทบทุกหลังคาเรือนนะครับเพื่อที่จะมีการลดรายจ่ายนะครับอย่างเช่นเนี่ยบ้านหลังเนี้ยที่ที่พาท่านมาดูนะครับก็จะเห็นหลากหลายนะครับที่ที่พี่น้องที่จะได้ดูนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบ่งกันทานได้ตรงนี้หลายๆหลังคาเรือนก็ก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นที่นี่ก็จะมี มีตะไคร้มีพริกมีมะเขือมีหอม นะครับที่ปลูกกันเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับบางบางบ้านไม่ได้ปลูกก็จะมา แบ่งปันกันนะครับซึ่งมา รับที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับส่วนมากก็จะปลูกกันเกือบทุกหลังคาเรือนเหมือนกันนะที่ที่ไปตามบริเวณหมู่บ้านอื่นๆนะครับก็คล้ายๆกัน นะครับเพราะว่าในตำบลไทรทองของเราจะเน้นรณรงค์กันนะครับเรื่องของการปลูกผักสวนครัวนะครับมันจะลดรายจ่ายได้เยอะเลยล่ะนะครับในส่วนนี้ ในส่วนของศูนย์สาธิตการตลาดนะครับถือว่าเป็นหัวใจหลักของหมู่บ้านโนนสมบูรณ์นะครับซึ่ง ในหมู่บ้านโนนสมบูรณ์นี้มีร้านค้าอยู่ร้านเดียวนะครับหรือเขาเรียกกันว่าศูนย์สาธิตการตลาดนะครับส่วนมากในชุมชนจะปลูกผักนะครับอย่างเช่นตะไคร้ นะครับจะปลูกตะไคร้ปลูกใบมะกรูดนะครับปลูกพริกเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปขายส่งให้กับศูนย์สาธิตการตลาดได้นะครับเพราะว่าศูนย์สาธิตการตลาดของเรามีการแปรรูป โดยเฉพาะในส่วนของพริกแกงเนี่ย พริกแกงของโนนสมบูรณ์ถือว่าเป็นเป็นเป็นรสชาติที่เด็ดมากนะครับสำหรับพริกแกงบ้านโนนสมบูรณ์
ศูนย์สาธิตการตลาดนี้ตั้งขึ้นมา ตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า คือเริ่มเริ่มต้นที่จะตั้งก็คือเริ่มต้นจากผู้ใหญ่ก็ชักชวนลูกบ้านว่าเออเราตั้งศูนย์สาธิตกันไหม เพราะว่าหนึ่งเราเก็บออมเงินในหมู่บ้านแล้ว แล้วก็คือ เอามาซื้อของแล้วก็มาขายคือในหมู่บ้านก็ระดมหุ้นกันอีกทีหนึ่งสาธิตการตลาดนี่ก็จะรับผลผลิตจากคนในหมู่บ้านคือจะมีมีผักมีอะไรก็จะมาถามว่าเออที่นี่จะรับของไว้ขายไหมก็จะขายของพืชผักของในหมู่บ้าน ไม่ว่าพริกมะเขือผักทุกอย่างเราก็จะซื้อจากชาวบ้านแล้วก็มาขายอีกทีหนึ่ง เหมือนร่วมมือร่วมใจกันที่จะตั้งนี้ขึ้นมาก็ อยู่มาได้ <laughs> ยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ช่วยได้เยอะ